หางหมูกรอบสองกิโลส้มตำซั่วอีกสองครก
ฮะ
อืมอร่อยเฉย
เด็ดไข่ยังไม่ได้กิน
ไม่เสือมาแล้ว ไม่ไม่ไม่เสือมาแล้วอร่อยเฉยอร่อยเฉยอร่อยเฉย สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
ในในไม่เป็นเจทีวีครับ
เออวันนี้ครับพาพี่เนมนะครับมากินหางหมูกรอบหนักสองกิโลครับ
ไม่ โอ้โหบวมๆนะ
โอ้โห หางหมูกรอบๆเลยนะครับชิ้นนี้เนี่ยชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ตำซั่วพริกสี่สิบเม็ดอีกสองครกครับผม
อ๋อ ฮะ เฮ้ยแต่อันนี้น่ากินอยู่นะไอเนี่ยมันแบบไอ้นี่เลยอ่ะมองไปมองมาเหมือนไอตัวในตัวนิ่มอ่ะ
เออ ปกติเนมกินป้าหางหมูกรอบ
ไม่รู้พี่แต่มันน่ากิน
ไม่เคยเคยหรือไม่เคย
ไม่เคยพี่ไม่เคย
ไม่เคยแล้วคิดว่ามันหางอะไรเอาจริง
หางตัวนิ่ม
พี่ให้เนมกินคนเดียววันนี้
เดี๋ยวผมหั่นให้พี่ก่อนเลยไหม
<laughs> ไม่ต้องหั่น
พี่จะกินยังไงล่ะ
ซวบเลย
กัดเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่พี่ทำให้เนมดีกว่าอ่าเนมมันเป็นเป็นแขกผู้มีเกียรติไงเกียรติผู้มีเกียรติอ่ะ
เฮ้ยมันมีเนื้อด้วยนะเนี่ย
เขาทำยังไงไม่ให้มันกระเด็นอ่ะ เบาๆ อุ้ย
กระเด็นหมด
อ่ะพี่ให้
อืมเราต้องกินกับส้มตำด้วยจวดๆเนี่ย โอ้ยน่ากินว่ะ
อืม
อืมอืม
อันนี้กรอบหรือแข็งครับเนี่ย
กรอบเหรอ กรอบไปเลยอ่ะ
เอางี้อธิบายก่อนวันนี้เรามีอะไรบ้างเนาะมีข้าวเหนียวครับผมนะมีข้าวเหนียวมีตำซั่วมีหางหมูกรอบ
หอมหมูกรอบ
ทีเนี้ยหางหมูกรอบมันมีน้ำจิ้มอยู่สามแบบ
อืม
นะที่วันนี้ได้มานะครับนั่นก็คือน้ำจิ้มแจ่วอ่าแต่อันนี้พี่เสือไม่ได้ทำน้ำจิ้มซีอิ๊ว
อืม
ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะแต่เป็นมันคือซีอิ๊วอ่ะซีอิ๊วหลายอย่างอ่ะเอออันนี้เป็นซอสหมูแดงอ่าเอามาลองดูดิมันจะเป็นยังไงขอคนละหนึ่งไลค์นะครับถ้าคลิปนี้ถึง
อืม
ห้าหมื่น ไลค์ครับ
เราจะให้พี่เสือกินหางหมาทอด
ไปทุกคนเดี๋ยวจิ้มให้ดูครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่ว ลองดูก่อนนะ ไปละ
อือหือ อ่ะงั้นพี่กินแบบแบบแต่ผมกินแบบผัก โอ้
อืม
อืม
หักเลยว่ะมันเป็นกระดูก
คือ มันมันเป็นกระดูกมันไม่ได้แข็งนะมันเป็นกระดูก
ใช่
อืม
อืม อืมเสียง
โอ้โห
อืม
อร่อยอร่อยพี่อร่อย
มีความเหนียวนิดนึง พูดตามความจริง
อืมอืม
มีเหนียวนิดนึงเพราะว่าโดนลม อืมแต่หนังคือกรอบอืม อืมเดี๋ยวเรามาโซยนี่ก่อน ตำตำซั่วตำซั่วไปพี่น้องเบิ้งครับ
โอ้ ไม่แต่ตำซั่วอร่อยนะ
อืมอร่อยเลย
เย้เคนี่ผมลองเกิดน้ำจิ้มแจ่วดีกว่า
เออ
เอาเลย
อุ้ยอร่อยทุกคนมันต้องหั่นหน่อยวะ อืมเป็นไง
อืมอร่อยเฉย
โอเค
อร่อยอ่ะ อืมทำเป็นช้อน
อืม อืม
อืม อืม อืม
สุดยอดเสียง ไหนเนมลองหั่นตรงนี้ได้ปะ
อืม อืม อืม
เธอจากไปแล้วตั้งนานแต่ฉันยัง จมจม
เฮ้ยระวังนะเอาหางหมูนะไม่เอานิ้ว เฮ้ย
มาได้ทีนึงแล้วพี่
เออพอพอเออเอออะ เอออะพอพอพอเออโอเคโอเคอืม
อืมเฮ้ยอืมน่ากินน่ากินน่ากิน
มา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  อืมดูทุกคนไปครับเดี๋ยวเราไปลองน้ำจิ้มเมื่อกี้น้ำจิ้มแจ่วโอเคแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอน้ำจิ้มนี่มั่ง
จิ้มทุกวันจิ้มทุกวัน
มาจิ้มจิ้มจิ้มมาครับ
เฮ้ยอันนี้เหมือนอันนี้เลยพี่ไอหมูหัน
หมู
กรอบ
หันไงหมู
โอ้ มากินกันดีกว่าครับทุกคน
ไปครับผม
ตรงๆ โอ้โห
อืม อืม
อร่อย
โอ้
อืมอืม
อืมอืมอร่อยเหรอ
นี่แค่
พี่ว่าแจ่วดีกว่านะรู้สึกว่าแจ่วดีกว่าอ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ดูบ้างน้ำจิ้มหมูแดง อืม
อืม
อืม มันมีทั้งกรอบทั้งเหนียวว่ะอันเนี้ย
อืมเฮ้ยในช่วงนี้ทำอะไรอร่อยอร่อยนะ
หาของอร่อยให้น้องกิน
อืมรักเลยรักเลย
เออ อืมอืมมันนี้กรอบมากอืม
นี่นี่พี่นี่นี่นี่ เบอร์เกอร์
โอ้โห เบอร์เกอร์หางหมู
นี่
อืม
ดูนะดูนะ ตรงตรงไม่อ้อม
อืม อืมอืม
อืม
สุดยอด
กรอบฟังออก
เชื่อครับอร่อยมากอ่ะพี่ว่าเลยนะพี่ว่าอันนี้อร่อยแจ่วอร่อยมาก
อืม
กินกับแจ่ว
อืมน้ำปังก็หอม
อืม อืม
อืมอืมเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยมันเหมือนหมูกรอบเลยอ่ะ
เหมือนเลยเนาะ
อืม
ชิ้นนี้มันมีกระดูกเนาะ
อืม อืม อืมนะ
อ่ะ
เนื้อแผ่นๆอ่ะเนื้อเนื้อเนี่ย
นี่หนังกรอบๆ ไปพี่น้องจวด
อืม อืม เฮ้ยทำงานพี่
ไปสามสี่
อืม
อืม
อืม อร่อยเฉย
อ๋อฮะ
อืมโอ้โคตร
อืม โคตรอร่อย
ส้มตำอร่อยมาก กินแบบสปาเกตตี้ครับ
ตำขนมจีน
อืม
อืม อุ้ย เสียบเลยว่ะ
อืม
อร่อยว่ะ
อร่อยมาก ดูดินี่เนื้อเน้นๆอ่ะเนื้อติดมันนุ้ยพี่ ผมได้ทีเด็ดนี่อันนี้ข้างหน้าข้างหน้าเป็นมันข้างหน้าเป็นเนื้อนะผมจะเอาส้มตำเตรียมไว้ก่อนนี่อ่าเห็นไหมแล้วก็เอาอันนี้จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
อืม หางหมูหางหมู
ไปครับ เอา
ป๊าบ ทบตามตาม
อืม
ป๊าบ อืม
อืมเหมือนกับความอร่อยที่มันไปพักในปาก
น้ำมันซุออกมา
พี่นิมงงว่าน้ำมันซุคืออะไร
<laughs> น้ำมันแทรกออกมาแล้วกันเอา
อร่อยมากหมูเนื้อติดมันมันอร่อยจัง
อืม
หวานหวานเค็ม
อืม
ๆห้ามือเด้อพี่น้องเด้อผมบอกเลย
อืม เฮ้ยกับพี่เนมอร่อยจริงอะ
อืมคนมันกินไม่แพ้ใครอยู่แล้วพี่
อืม
อืมเวลากินข้าวมันเป็น top ของความสุขของมนุษย์เลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินให้เราอร่อยที่สุดอ่ะ
ใช่ โอ้ย เบิง ดูครับ พี่เสือเป็นคนกินที่จิ้มแบบนี้จริงๆนะ อือหือ
อุ้ยฟันแตกอ่ะ
อือหืออือหือ อือ อันนี้กรอบมาก
อ่ะ
ตั้งแต่อันนี้ไม่โดนลมเราซื้อมาเราพลาดเนาะทิ้งไว้คำนี้เพื่อคนดู อือหือ อือหือ
สุกยัง
อืมถูกแล้ว
ไม่ต้องทำท่าอย่างนี้แล้วมันเหมือนอะไรหรือว่าพี่มะม่วงเบา
เอาเหรอ
<laughs> เหมือนตักมะม่วงเบาอ่ะไปครับตรงๆครับ โอ้โห อือหือ อื้อหือ
ดูชิ้นเล็กๆนะ อือพี่น้องอ๋อสลามากาตกกับปุ้ย
แปลว่าอะไร
ภาษาเทพ อือ ตำบาละโฮ อือ
อยากลองอีกแผ่นหนึ่งว่ะ
โอ้โห
โอ้โหหนังมันเนื้อคืออันนี้นะ
เอา
อืม
อือหือเสียง กรอบแปดบ้านเลยอันนี้เนื้อมันเหรอ
ใช่เลย
อือ
อืม
อืม
ถ้าถึงห้าหมื่นไลค์ผมจะให้พี่เสือกินวัวเด็ก
วัวเด็กคืออะไรวะ
ไอ้วัวที่มันเป็นตัวก็ก่อนที่แบบ
ลูกกอกวัวนะ
ลูกวัว
อืม
ที่มันตายในท้องแล้ว
โอ้
ถ้าให้พี่เสือกินก็กดไลค์คลิปนี้กดติดตามคลิปนี้นะครับกดไลค์คนละหนึ่งไลค์
ไม่
อยากเห็น
ไม่ถึง
พี่เสือกินจริง
ไม่ถึงหรอก
โอ้พี่ดูถูกพลังคนดู
อืมไม่ถึงจริงไม่ถึงจริงถ้าถึงจริงนะกินเลย
อ่าพูดเองนะ
เออ
อ่าคุณพูดเองนะอ่าแค่นั้นแหละ
อื้อหือ
กดเถอะทุกคนกดเลยเอาให้ถึงอ่ะ
ทำไมเรากินเลอะกันอย่างวะ
อร่อยนะพี่
เดี๋ยวแบ่งมาให้พี่บอย
สวัสดีครับทุกคนเมื่อนี้ผมไวอีกแล้ว
เอาไปเลย
โอ้โห มันแวบไปนั่นนี่พี่
เฮ้ยมันแวบเลยบอกเลยอร่อยจึ๊ดอืม
เมนูนี้เหมาะกับคนลดน้ำหนักนะครับทุกคน
จริง
กินเข้าไป
งอน
น้ำหนักเลย
อร่อยอร่อย
อืมมันแวบมันแวบ
ไม่ว่าจะหมูกรอบ
อืม
หางหมูกรอบ
อืม
หรือหมูทอดหรืออะไรก็ช่างมันมันมันเลี่ยนใช่ปะทีเนี้ยส่วนใหญ่หมูกรอบอ่ะเขาจะเป็นน้ำจิ้มซอสหวานบาซีอิ๊วหวานถ้ากินอย่างนั้นอ่ะอร่อยมากแต่จะกินได้น้อยครับแต่ถ้าเป็นน้ำจิ้มแจ่วอ่ะมันมีรสเผ็ดรสเปรี้ยวรสนัวแบบหลายรสอ่ะ
อืม
มันทำให้เรากินได้เยอะกว่า
อืม
เชื่อพี่พี่เรียนมาจากเยอรมัน
หืม
ไปไปนั้นผมไปถามเด็กที่พี่บอกพี่เยไม่มัน
หืม
ฮะ
<laughs>
กินเข้าไปต้องออกกำลังกายเนี่ย
ปกติไปยิมกับสี่ทุ่มรอบนี้ไปยิมหนุ่นตีสี่หนุ่น วิ่งรถไอเดีย
พี่น้องเอ้ยจิ้มแจ่ว
กินหวานก็ต้องกินผัก
อืม
กินผักด้วยนะคะหนูๆทุกคน
ส้มตำเนี่ยอร่อยโอ้โหพี่แกตำอร่อยมากเลยอะครกละห้าสิบบาทนะสองครกร้อยนะครับวันนี้นะครับเป็นสองครกนะวันนี้นะครับใช้งบไปทั้งหมดสามร้อยแปดสิบ
ฮะ ใช่เหรอหางหมูไม่ไม่แพงเลยเหรอ
หางหมูสองร้อยแปดสิบอันนี้ร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยแปดสิบบาท
เหรอถูกจังวะ
ช่วงนี้นะครับก็อาจจะเห็นอาหารอีสานอาหารบ้านๆบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรทุกคนพี่เสือกินมาห้าปีแล้วอะหมายถึงทำคลิปกินมาห้าปีแล้วอะคือไม่เยอะมากไม่รู้จะกินอะไรต่ออะไรแบบกินจนเข้าโรงพยาบาลมาแล้วอะไปผ่าตัดมาแล้วอะ
ห้าปีอ่ะปีหนึ่งมีสามร้อยกว่าวันอ่ะเราเฉลี่ยปีละร้อยคลิปอ่ะเนาะ
อืม
อ่ะปีละร้อยคลิป
เกินเกินแล้ววะ
อ่ะก็เกินนั่นแหละแต่ว่าปีละร้อยคลิปอ่ะเรากินร้อยอย่างหนึ่งร้อยเมนูห้าปีก็ห้าร้อยกว่าเมนูแล้ว
อืมเอ้าแล้วบางคลิปนะมีหลายเมนูอีกตายกูไปโอเคทุกคนยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทั้งพี่เนมแล้วก็พี่เสือนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์สนุกๆมาให้นะครับช่วงนี้ก็พยายามอยู่ครับ
ผมเห็นพี่เสือกลับมาเล่น Free Fire นี่หว่าพี่เดี๋ยวผมจะพาพี่มาตบ
โอ้โหพี่ตบทุกคนอ่ะ
อ่าได้
จริง
ได้
ใครบอกว่าดังดงดังๆเนี่ยตบหมด
อืมได้ไปเจอ อาร์ ยู โอ Name เจอกัน
อืม I am Tiger
<coughs> กระจอก
<laughs> เอาจริงๆหลับหลับตายิงยังโดนเลย
พูดมากอาซาฟี่เหอะมาไหมพี่
ยิงลมคมกริบพี่อ่ะ
ใช่ แล้วเจอกันราชาโปอ่ะผมอ่ะ
โอ้ยไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เจอกันครับ อีพี หน้านะครับผมกินหมาทะเล
โอเคครับทุกคนกดไลค์เยอะๆนะให้พี่เสือมันกิน ลกบวก